เอามา ขอนใหม่ๆเพิ่งล้มสดๆมาดูการขึ้นขอนนะ คนแรกที่จะลองก็จากทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่นคร ลองดูอะเทคนิคขึ้นขอน เต็ดอาร์ตกับ ทุ่งทรงทุ่งใหญ่ทุ่งใหญ่ ตำ เอาแบบเขาเลยขอโชว์แล้วกันเดียว สวยตามสวย <laughs> ใจอ่ะไม่เหมือนเขาอ่ะ
มันไม่เหมือนเขาอ่ะ
เออ <laughs> ใจไม่เหมือนเขาอ่ะเออ
มันไม่เหมือนเขาอ่ะ
เจ ดี เอ็ม มา เอา <laughs> ทำไรละแบบนั้นควิดเนาะ <laughs> ควิดเนาะอย่าควิดเลย
ต้องขึ้นแบบนิ่มๆไหมล่ะ
ได้แบบไหนก็ได้ตอนดอกเออ สวยชัดเจน ชัดเจนชัดเจน เฟรม ยากยาก ยกลอยให้ได้เอ้ายกลอยยกลอยมาตั้งเลย เอายกมาให้พ้นเลยยกมาให้พ้น ได้เลยยักไม่ได้ติดติดข้อต่อ อ่านั่นเลยได้ เอาอ่าถูกต้อง อ่าถูกต้อง
เดี๋ยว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  ไม่อันหรอไม่อัน
ไม่อันหรอ
เดี๋ยวลมมาตั้งนู่นเดี๋ยว
ยกยกยกวะ ลงแบงแบงมาช่วยยกรถอ่ะ คิดว่ายากเลยแหละเพราะว่ามันลื่นแล้ว มันสปีดไม่ได้แล้ว สวยดำสวยไอ้ยา แดดแดดแดด
อะไรมันแบบนั้น
แดดยังไงเอ้ย สวยอ่ะด้วยชัดเจนเลยพี่ ถอยจากเอ็ด สวยมากอ่ะด้วยเทคนิคสุดยอด เทคนิคสุดยอดนะ ผู้พัน ตัวแทนจากตรังมาแล้ว ผมว่าเครื่องรถแน่ๆ เอ้ยผมบอกแล้วว่าผู้พันเครื่องรถแน่ๆ <laughs> มาคอนเทนต์หรอกคอนเทนต์ <laughs> คอนเทนต์นี่ ยกเลยเหรอ ยกเลยยกเลย ต้นไม้ล้ม เออไปไปไปเบิร์นให้แล้วให้เป็นสบายไปเลย
รอดได้หรือว่าไง
โดดข้าม
โดดข้าม
เอวเอวเท่าเอว
มาเลย
เออ
กลับ
<laughs>
กลับตรงนู้นที่เฉียงอะไรใหญ่กว่าปะ
อันนี้สูงกว่า
อันนี้สูงกว่าอีก
เออ
ลา
<laughs> ได้ผมดำแล้วเร็ว <laughs> เออวู้ฮู้
ไม่ต้องลงไม่ต้องลง ไม่ต้องลง ปั๊บอ่าเห็นไหม
โอเคไปทางนู้นเลยทางนู้นเลย
อ่าดูดูดูมัดปองมัดปองคอยดีคอยดีเขาแม่ช่วยเอามัดปองก็แม่คอยอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ไปไปก่อนเราไปก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บสไปซ์หน่อย โอ้โห สุดยอด สุดยอดไม่ต้องมีใครช่วยสไปบอก <laughs> ว้าวเฮ้ย เดี๋ยวจะเก็บป่าไม้เขาอีกเลย เอาไปเห็น โอ้ยไม่ได้ <laughs>